บ่าวมืดมาแล้วนะครับ บ่าวมืดอีสานอินดี้ครับพี่น้องครับ นะครับ มาอัปเดตพี่น้อง อัปเดตกบนะครับผม ประมาณ 1 เดือนนะครับผม นะครับ สิ้นเดือนนี้กับบ่าวมืดก็สิวาง รับออเดอร์พี่น้องนะครับ รับออเดอร์นะครับผม นะครับ กิโลกรัมละ 100 ถึง 120 บาทนะครับผม นะครับ บ่าวมืดเลี้ยงในบ่อผ้าใบพี่น้องนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนน้ำตลอดนะครับเนาะพี่น้อง เปลี่ยนน้ำตลอดเลยครับผม เลี้ยงง่ายพี่น้อง เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับ ก็ถือว่าโตเร็วนะครับ 1 เดือนก็ใหญ่เติบเลยเด้พี่น้องนะครับ วางขายได้นะครับ แต่ว่าบ่าวมืดยังบ่ขายพี่น้องนะครับ รอประมาณได้ 5-6 ตัวโลนะครับ บ่าวมืดถึงจะขายได้นะครับผม นะครับ เลี้ยงในบ่อผ้าใบพี่น้องนะครับผม นะครับ บ่อนี่ก็ 600 ตัวพี่น้อง 600 ตัวนะครับผม